ค่ะ นี่ ไถนาค่ะ อยู่ทุ่งแสงตะวัน ของป้าเนาะ นกกระยางมาหลายค่ะ นกกระยางขาว มาหลายเลยค่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ค่ะ บินวืบวืบกัน อือ ที่นี่มาหลายค่ะ นกกระยางขาว นี่ อยู่ทุ่งแสงตะวันเนาะ ค่ะ มาหลายเลยค่ะที่นี่ เพิ่นบินไปหากินอยู่นำป่านำหยังแล้วเพิ่นก็พากันออกมา นี่ นี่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 แยกกันกินตะกร้านั่นกินตะกร้านี่แหน่ นี่ก็เป็นตะกร้าข้าวเดะค่ะ แต่ว่าตรงที่เราเห็นน้ำน้ำอะ คือน้ำมันสิขังหลาย ข้าวบ่เกิดประมาณนั้นล่ะค่ะ ค่ะ แล้วเพิ่นก็ อ่า อีกตะกร้าหนึ่งน่ะ เพิ่นไถอยู่ ป้าบ่รู้ว่าเพิ่น เพิ่นไถแล้วก็สิหว่านใหม่รึจั่งใดก็บ่รู้ เนี่ย เนี่ย เพิ่นไถอยู่เนี่ย เพิ่นไถซ่อมบ่ อืม นั่นล่ะ นี่ เพิ่นไถซ่อมบ่ อืม นี่ เพิ่นไถซ่อมบ่ค่ะ นี่ นกกระยางขาวก็หลาย เที่ยวนี้หลายเดะค่ะ บินมาอยู่ อยู่ตะกร้าที่เพิ่นไถอยู่นั่น อืม หลายเลยค่ะ นี่ล่ะ อืม หลายคักเนาะค่ะ บ่ย้านบ่กลัว เจ้าอยากไถ ไถไป ฉันสิหากิน ประมาณนั้นล่ะค่ะ อืม เพี้ย บินล่อนไปทั่วเนาะค่ะ นี่นี่นี่ อา ล่อนไป ล่อนมาแตกแซวสะกันอยู่ ค่ะ พู้นน่ะ เพิ่นก็หากินปูกินปลา ค่ะ หากินปูกินปลา นี่ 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 อืม กินปูกินปลากัน ค่ะ เอ้า รถ รถเพิ่นไปไส ป้าบ่ได้เบิ่งแป๊บเดียวเพิ่นขึ้นไปไสแล้วรถอะ อืม เพิ่นขึ้นไปไส อ๋อ เพิ่นมานั่น เพิ่นมาไถอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ นำมาเด้อค่ะ อืม นำมา อืม ค่ะ บินมา บินนำรถมา อา เออ รถไถไปอยู่บ่อนใดน่ะ บินมาเลยล่ะค่ะ อา อา บินจากบ่อนเก่าค่ะ บินจากบ่อนเก่ามา มาอยู่นี่ค่ะ บินจากบ่อนเก่ามา นี่ มาอยู่ตรงที่เพิ่นไถใหม่นี่ เพราะเขารู้น่ะค่ะว่า เออ ไถตรงนี้เนาะ นี่จะเป็นแหล่งอาหารอย่างดีค่ะ นี่แหล่งอาหารอย่างดี ค่ะ นี่ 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 มารุมมาตุ้มค่ะ คนไถเขาก็บ่เฮ็ดหยัง เขาก็ไถของเขาไปเรื่อยค่ะ ไถของเขาไปเรื่อย อ่า พวกก็ตามไปเรื่อยคือกันค่ะ เขาไถไปเรื่อย พวกก็ตามไปเรื่อย นี่ เขาไถไป พวกก็ตามไป ค่ะ อืม ค่ะ เขาไถไปเรื่อย พวกก็ตามไปเรื่อย บ่ย้านบ่หยังค่ะ อืม ค่ะ หลายค่ะ นี่ ทุ่งแสงตะวันเราเนาะค่ะ ป้าว่าเพิ่นคือสิไถซ่อมประมาณนั้นน่ะค่ะ ไถซ่อมนา ค่ะ ซ่อมแบบ เอ่อ เพิ่นหว่านไปแล้ว มัน มันบ่เกิดน่ะค่ะ เพิ่นก็สิไถซ่อม เอาข้าวมาหว่านใหม่บ่ อือ ฝนตกแล้วเดะค่ะ อือ ฝนตกแล้ว ค่ะ ฝนตกแล้ว ค่ะ พวกบ่ไปก็มีเดะค่ะ พวกหากินอยู่แถวตะกร้าใกล้ๆนี่ก็มี ค่ะ นี่พากันหากินก้อมก๊อก้อมก้อยอยู่นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ หากินแต่ของอยู่นี่ ค่ะ แต่ส่วนมาก พวกก็สิไปอยู่ อยู่ตะกร้าพู้นล่ะค่ะ อืม อืม บินล่อนไปล่อนมาอยู่พู้นล่ะค่ะ ค่ะ บินล่อนไปล่อนมา เสียง เสียงรถเพิ่นเบรกเนาะ หยุดการไถ ค่ะ นี่ เพิ่นบ่ทันได้ไถต่อ เพิ่นก็พากันหากินตามอัธยาศัยกันไปเนาะค่ะ หากินตามอัธยาศัยไป ค่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ